ทุกวันที่เราออกไปเจอโลกภายนอก มันไม่เคยอ่อนโยนกับเราเลยจริงไหม เสียงวิจารณ์ ปัญหา และความกดดันเหมือนพายุที่ซัดใจให้สั่นคลอนทุกวัน แล้วเราจะทำยังไง ให้ใจไม่พังง่าย แม้โลกจะโหดร้ายกับเราเสมอ มาลองฟังไปด้วยกันครับ
บางทีสิ่งที่ทำให้ใจเราสั่นคลอน ไม่ใช่แค่คำพูดของคนอื่นหรอกนะ แต่เป็นเพราะเรายังไม่แน่ใจจริง ๆ ว่า ตัวเองมีคุณค่าแค่ไหน เวลาที่มีใครมาพูดใส่ หรือมองเราในแบบที่ไม่ดี ก็เลยเหมือนถูกสะกิดตรงแผลที่ยังไม่เคยสมาน ผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นเหมือนกันนะ ตอนที่ทำสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่ แต่กลับได้คำพูดสั้นๆว่า มันก็ไม่เห็นมีอะไรดีเลย ตอนนั้นใจผมพังแทบยืนไม่ไหว เพราะผมเอาคุณค่าของสิ่งที่ทำไปฝากไว้กับคำยืนยันจากปากของคนอื่นทั้งหมด พอเขาไม่ยอมรับ มันก็เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา แล้วถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ ทุกวันที่โลกโหดร้าย ทุกวันที่ต้องเจอการเปรียบเทียบหรือคำวิจารณ์ ใจเราจะอยู่ตรงไหน มันก็พร้อมแตกสลายทุกครั้งที่โดนกระแทก แต่สิ่งที่ผมค่อยๆเรียนรู้คือ คุณค่าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพราะใครอนุมัติ มันอยู่ตรงที่เรากล้ามองเห็นตัวเองอย่างครบถ้วนมากกว่า ทั้งส่วนที่เก่ง และส่วนที่ยังบกพร่อง ยิ่งเรายอมรับได้ว่าเราไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ เราไม่ได้ต้องชนะทุกครั้ง แต่เรายังมีค่าพอจะเดินต่อได้ ใจเราจะเริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมสังเกตตัวเองเวลาล้มเหลว มันมักจะมีสองเสียงเกิดขึ้นพร้อมกัน เสียงแรกคือเสียงตัดสินว่า เห็นไหมว่าแกมันไม่ดีพอ ส่วนอีกเสียงหนึ่งที่เงียบมาก แต่ยังพอได้ยิน คือเสียงที่พูดว่า อย่างน้อยฉันก็พยายามสุดความสามารถแล้ว เสียงไหนที่เราเลือกเชื่อจะเป็นตัวกำหนดหรือว่า เราจะพังลง หรือจะยืนขึ้นต่อไปได้ ผมว่าหลายครั้งที่เราใจพัง เพราะเราเลือกเชื่อเสียงแรกโดยไม่ทันคิด แต่ถ้าเราค่อยๆหันมาเชื่อเสียงที่สองมากขึ้น เราจะไม่หวั่นไหวเหมือนเก่า ผมเคยเห็นคนคนหนึ่งที่เปิดร้านเล็กๆ ด้วยความตั้งใจ แต่ช่วงแรกแทบไม่มีลูกค้าเลย ทุกวันมีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่สนใจ และหลายครั้งยังมีคนบอกว่า ของที่ขายก็ดูธรรมดา ไม่เห็นแตกต่างจากใคร เขาเกือบถอดใจอยู่หลายครั้ง แต่พอเขากลับมามองใหม่ว่า การได้ลองสร้างร้านนี้ขึ้นมาก็คือการพิสูจน์ว่า ตัวเองมีพลังจะทำอะไรบางอย่างได้จริง แม้มันจะไม่สมบูรณ์ ไม่ดัง ไม่ประสบความสำเร็จในทันที แต่การก้าวออกมาทำก็เป็นคุณค่าในตัวมันเองแล้ว ตรงนี้แหละ ที่ทำให้เขายังเดินต่อไปได้ ลองคิดตามนะ ถ้าใจเรายังฝากคุณค่าไว้ที่สายตาคนอื่นอยู่เสมอ มันก็เหมือนถือแก้วน้ำเปล่า แล้วยื่นให้คนอื่นเติมตลอดเวลา บางวันเขาเติมให้เราเราก็เต็มใจ แต่บางวันเขาไม่สนใจ แก้วนั้นก็ยังว่างเปล่า และเราก็หิวน้ำไม่ต่างอะไรกับเมื่อวาน แต่ถ้าเราหัดเติมน้ำลงแก้วของตัวเองทีละน้อยๆ ด้วยการยอมรับตัวเอง ด้วยการมองเห็นคุณค่าที่เรามีอยู่จริง ต่อให้วันไหนไม่มีใครยื่นน้ำให้ เราก็ยังมีแรงพอจะก้าวไปข้างหน้าได้อยู่ดี การไม่พังง่ายไม่ได้หมายความว่าเราต้องแข็งแกร่งจนไม่มีวันเจ็บ แต่หมายความว่าแม้เจ็บ แม้ถูกกดทับจากคำวิจารณ์ เราก็ยังรู้จักตัวเองดีพอที่จะไม่แตกสลายไปกับมัน ผมว่าหัวใจที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยถูกทำร้าย แต่คือหัวใจที่ถูกทำร้ายแล้ว ยังกลับมายืนได้ด้วยการเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนใคร
แต่ถึงเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองได้แล้ว ใจเราก็ยังไม่อาจแข็งแรงไปตลอด ถ้าเราไม่เคยให้มันได้พัก เหมือนกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานหนักๆ ถ้าไม่หยุดมันก็ล้า และเจ็บจนทำอะไรไม่ไหว หัวใจก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน มันไม่ได้พังเพราะโลกโหดร้ายอย่างเดียวหรอก แต่เพราะเราฝืนใจให้ทำงานตลอดเวลา โดยไม่เคยปล่อยให้มันได้ซ่อมแซมตัวเองสักนิด คุณผู้ฟังลองนึกดูสิ เวลาเราวิ่งหนีปัญหา โดยไม่หยุดหายใจสักวินาที ในที่สุดมันก็ไม่ใช่ว่าเราล้มเพราะเส้นทางขรุขระ แต่ล้มเพราะเราเหนื่อยจนขาไม่ยกตามใจอีกแล้ว ในทางจิตวิทยา สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบให้เผชิญกับแรงกดดันต่อเนื่องยาวนาน โดยไม่มีการปลดปล่อยเลย ฮอร์โมนความเครียดมันสะสมและกัดกร่อนทีละน้อย จนทำให้แม้เรื่องเล็กๆ ก็ดูใหญ่เกินไป ร่างกายเหนื่อย ใจก็อ่อนไหวง่ายขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่หลายครั้ง เราไม่พังเพราะปัญหาหนัก แต่พังเพราะเรื่องเล็กๆ ที่ซัดมาในจังหวะที่ใจเราล้าเกินจะรับแล้ว ผมเคยเจอมากับตัว แค่การโดนคำพูดเล็กๆ ที่ปกติผมไม่ใส่ใจ แต่วันที่ใจผมเหนื่อยสะสม มันกลับเจ็บเหมือนโดนมีดแทง เพราะอย่างนั้นการสร้างพื้นที่สงบให้ใจได้พักคือสิ่งจำเป็นที่สุด มันไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องหรูหรา บางครั้งแค่การหยิบปากกามาเขียนบันทึกเพื่อปลดสิ่งที่อัดแน่นออกมา แค่การได้อยู่เงียบๆกับธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งการเปิดเพลงที่เรารู้สึกปลอดภัย ก็เหมือนการรดน้ำให้รากหัวใจที่แห้งกรันกลับชุ่มชื้นอีกครั้ง ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตว่า พื้นที่สงบของคุณคืออะไร เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนคือการอ่านหนังสือ บางคนคือการเดินเล่นช้าๆ และบางคนอาจเป็นเพียงการนั่งนิ่งๆ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ลองคิดถึงภาพของคนที่ทำงานต่อเนื่องมาหลายเดือนแทบไม่ได้หยุด สุดท้ายเขาก็ล้มป่วยลงไม่ใช่เพราะงานชิ้นสุดท้ายมันยากที่สุด แต่เพราะร่างกายสะสมความเหนื่อยจนถึงขีดจำกัด ใจก็เป็นแบบนั้นเลย มันไม่ได้แตกเพราะแรงกดครั้งเดียว แต่มันพังเพราะเราไม่เคยให้มันได้พักแม้แต่นิดเดียว และการพักก็ไม่ได้หมายความว่าเราละทิ้งทุกอย่าง แต่มันคือการเลือกกลับเข้ามาเติมพลัง เพื่อให้เรายังยืนอยู่ไหวในวันที่พายุใหญ่โหมเข้ามาอีกครั้ง ผมเคยเจอคนที่ดูเหมือนจะเข้มแข็งมาก รับมือกับปัญหามาเป็นสิบๆอย่างโดยไม่สะทกสะท้าน แต่สุดท้ายเขากลับร้องไห้หนักเพราะเรื่องเล็กๆ ที่ไม่ควรมีน้ำหนักเลย ที่มันเกิดขึ้น เพราะเขาไม่เคยเปิดโอกาสให้ใจได้ซ่อมตัวเองเลย ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองได้หายใจ ได้พัก ได้อยู่กับความเงียบ มันเลยเหมือนแก้วที่ถูกเติมจนล้นแล้ว หยดสุดท้ายที่เบามาก กลับทำให้ทุกอย่างทะลักออกมา คุณผู้ฟังอาจลองนึกถึงภาพนี้ ใจเราก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ถ้าวันไหนฝนไม่ตก เราก็ยังพอรอได้ แต่ถ้าไม่มีใครรดน้ำเลยสักพัก ต้นไม้ก็เริ่มเฉา ต่อให้พายุแรงแค่ไหน ถ้ารากมันแข็งแรงและได้รับการหล่อเลี้ยงที่ดีพอ มันก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ แต่ถ้าไม่เคยได้รับน้ำเลย ต่อให้สายลมแผ่วเบาก็อาจทำให้มันหักลงมาได้เช่นกัน นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม เราต้องสร้างพื้นที่สงบของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือการรักษาชีวิตใจให้พร้อมเผชิญวันพรุ่งนี้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองว่า ถ้าใจคุณเหนื่อยมากๆ คุณมีที่ให้มันพักจริง ๆ หรือยัง ถ้ายังไม่มี บางทีนี่อาจเป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุดที่คุณควรเริ่มต้น เพราะโลกภายนอกจะยังโหดร้ายเหมือนเดิม แต่ถ้าใจคุณได้พักพอ ได้ชุ่มชื้นพอ คุณจะพบว่าพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณยังมากพอที่จะยืนหยัดท่ามกลางพายุได้เสมอ
สิ่งที่ทำให้ใจเราไม่พังง่าย ไม่ได้อยู่ที่โลกจะโหดร้ายหรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลหัวใจของตัวเองมากแค่ไหน คุณผู้ฟังลองทบทวนดูนะครับ 1. เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่รอให้ใครมายืนยัน เพราะถ้าใจเรายังผูกกับสายตาคนอื่น มันก็พร้อมแตกสลายทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ แต่ถ้าเรายืนอยู่บนรากฐานของการยอมรับตัวเอง เสียงวิจารณ์ภายนอกก็จะกลายเป็นแค่ลมที่พัดผ่านไป 2. เราต้องไม่ลืมสร้างพื้นที่สงบให้หัวใจได้พัก เพราะใจที่เหนื่อยล้าเกินไป ต่อให้แรงกระแทกเล็กน้อยก็อาจทำให้พังลงได้ การให้เวลาอยู่กับตัวเอง การบันทึกความคิด การหันหน้าเข้าหาธรรมชาติ ซึ่งเหล่านี้คือการเติมน้ำให้รากหัวใจแข็งแรงขึ้นทุกวัน เมื่อคุณผู้ฟังทบทวนและทำสองสิ่งนี้ต่อเนื่อง โลกภายนอกอาจยังโหดร้ายเหมือนเดิม แต่หัวใจของคุณจะไม่พังง่ายอีกต่อไป
ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวและเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้เรารู้ว่าคุณอิน กด subscribe เพื่อไม่พลาดทุกความลึก และกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะคลิปใหม่มาเมื่อไหรคุณจะรู้คนแรก อยากแลกเปลี่ยนความเห็น หรือมีอะไรในใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะทยอยตอบให้แน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าที่ลึกกว่าเดิม DEEPSEED คนลึก ขอบคุณที่อยู่ลึกมาด้วยกันครับผม